เพียว เพียวฟังเราก่อน
ฟังอะไรอีกอะ ฟังเหตุผลที่ เธอกำลังจะทรยศเรางั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น เราแค่
ไม่ใช่แบบนั้นงั้นเหรอ งั้นเธอก็ อธิบายมาสิ ว่าเมื่อกี้มันคืออะไร มารู้ว่า ไม่ใช่ ต้องทรายสินะ ทรายรู้ป่าวว่าเราอะ เคยไว้ใจทรายขนาดไหน แต่ว่า น่าจะผิดที่เราเองแหละ ที่เคยคิดว่าทรายจะไม่หักหลังเราอะ
เราไม่ได้หักหลัง เราแค่จะช่วย
ช่วยงั้นเหรอ ช่วยงั้นเหรอ ช่วยให้บริษัทที่ดินมาเทคโอเวอร์รีสอร์ทเรางั้นเหรอ
แล้วถ้าเราบอกไปว่าสิ่งที่เพียวเห็นมันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
งั้นก็พูดมาสิ บอกมาสิมันคืออะไร แต่ ไม่ต้องพยายามอธิบายอะไรหรอก เพราะว่า ต่อให้เธอพูดอะไรต่อไปแล้วก็คงไม่เชื่อแล้วแหละ ดีใจด้วยนะ ที่ความจำกลับมาแล้วอ่ะ
เพียวคิดว่าเพียวทำให้เราได้คนเดียวเหรอ งั้นเพียวรอดูแล้วกันนะ ว่าคนทรยศแบบเราคนเนี้ยจะทำอะไรให้เพียวได้บ้าง
สวัสดีครับคุณเพียว
ไม่ทราบว่าคุณมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
ผมก็เอาเอกสารให้คุณเซ็นไงครับ
จริงๆเพียวน่าจะเคยบอกคุณไปแล้วนะคะว่าจะไม่เซ็นเอกสารอะไรจนกว่าจะ ถึงวันที่เราจะนัดเจรจากัน
โถคุณเพียวครับผม ทำไมเราต้องทำให้เรื่องมันต้องเสียเวลาด้วยเลยครับในเมื่อทุกอย่างมันก็ ชัดเจนอยู่แล้ว ผมว่าคุณเซ็นเถอะครับคุณเพียว เราจะได้จบเรื่องจบราวกันสักที ผมว่าข้อเสนอที่ผมให้คุณไปที่จะให้คุณมาเป็นผู้จัดการรีสอร์ทเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่เลวเลยนะครับคุณเพียว ถ้าคุณเนี่ยรักไอ้รีสอร์ทแห่งนี้นักหนาเนี่ย ผมว่าคุณก็ควรที่จะต้อง เซ็นมันนะครับ
ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะคะคุณดิน
อ้าวคุณทรายก็มาด้วยเหรอครับเนี่ยพอดีเรากำลังจะเซ็นเอกสารอยู่พอดีเลย
พอดีทรายมีเรื่องเพิ่มเติมที่จะต้องแจ้งคุณดินนะคะ
เรื่องเพิ่มเติมครับผม
หลังจากที่ทรายได้เจอคุณดินและได้ความทรงจำกลับมา ทรายจึงรวบรวมเอกสารทั้งหมดที่ทรายมีและที่ได้จากคุณเพียว ทำให้รู้ว่าบริษัทของคุณเนี่ยใส่ร้ายรีสอร์ทแห่งนี้เพื่อให้รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยไม่มีลูกค้าเพื่อจะได้ขายรีสอร์ทแห่งนี้ในราคาถูกให้กับบริษัทของคุณ ทรายเลยแกล้งตกลงทำงานร่วมกันกับคุณและเสี่ยงส่งเอกสารปลอมให้กับคุณ ให้คุณไว้วางใจ ทรายจะได้มีเวลารวบรวมเอกสารตัวจริงเพื่อฟ้องบริษัทคุณและตอนนี้ มันคงอยู่ในมืออัยการ และฟ้องบริษัทคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วมั้งคะ และไม่ใช่แค่นี้นะคะทรายยังมีเอกสารที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทคุณเนี่ยทำเอกสารปลอมเพื่อทำธุรกิจอื่นๆอีกอะ รับสายสิคะคุณดิน ตอนนี้ทางบริษัทและอัยการคงอยากคุยกับคุณดินแล้วล่ะค่ะ
เรา ไม่เข้าใจเลยอะ
ไม่เข้าใจเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทรายถึงช่วยเราทั้งที่เรา ไม่เคยเชื่อใจทรายเลยอะ
ก็เรารักที่นี่อ่ะ แล้วเรา ก็รักเพียวด้วย
ทั้งที่เราทำให้ทรายเจ็บ เราพูดจาแรงๆใส่ทราย อีกทั้งแบบเราไม่เคยให้โอกาสทรายได้อธิบายอะไรเลยอะ เรานี่มัน โง่นะ
อืมก็โง่จริงนั่นแหละ
<sighs> ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องขอโทษทรายด้วยนะแล้วก็ต้องขอบคุณเรื่องที่ ทรายช่วยเรา แล้วก็รีสอร์ท แต่ว่าถ้าทรายอยากให้เราช่วยอะไรทรายบอกเราได้เลยนะ
งั้น เราขออะไรอย่างได้ไหมอ่ะ
ได้ดิทรายบอกเราได้เลยทรายอยากได้อะไรอยากทำอะไรเราทำให้หมดเลย
เรา ขอเวลาหน่อยได้ไหมอ่ะ คือเราอยากกลับไปคิดทบทวนเรื่องราวนิดนึงอ่ะ เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ แล้วอีกอย่างเราก็อยากไปหาหมอด้วยอ่ะ อย่าลืมสิว่าเราเพิ่งหายความจำเสื่อมนะ
อืม เราก็ เคารพการตัดสินใจของทรายนะ แล้ว ทราย ยังจะกลับมาที่นี่อยู่ใช่ไหม
ก็
ถ้ามาสมัครงานวางเรซูเม่ไว้ตรงที่หน้า reception ได้เลยนะคะ
อย่างเราต้องส่งเรซูเม่ด้วยเหรอ
ใครก็ต้องส่งเรซูเม่กันทั้งนั้นแหละค่ะ
แต่เราอยากได้งานนี้จริงๆนะ แล้วเราก็เพิ่งลาออกจากบริษัทด้วยอ่ะ
ก็ต้องไปส่งเรซูเม่เนาะแต่ว่าถ้าทางเราโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเรียกมาสัมภาษณ์อีกรอบนะคะ
แล้วไม่มีทางลัดที่ทำให้เราได้งานนี้เลยเหรอ มามะ
ไม่ใช่มามาสินะ แต่ต้องเป็นทราย
ถ้าเป็นเกียวอะจะเรียกมามะเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่ไม่มีทางลัดสิเนาะ งั้นเดี๋ยวทรายไปสมัครที่อื่นก็ได้
มามา มามาจะกลับมาอยู่นี่จริงๆใช่ปะ
อ้าว ก็กลับมาแล้วนี่ไง เห็นเราเป็นคนอื่นหรือไง
เราขอโทษมามานะ ต้องขอโทษเรา ก็แปลว่า มาม่าหายโกรธเราแล้วใช่ไหม
เจ้าคือหรอ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยเนี่ย
ถ้าธรรมดาก็ไม่ใช่สายสิ ใครจะให้เราคืนง่าย
งั้นไม่จุ๊บก็ได้
ๆ แล้วใครจะอนุญาตให้จุบล่ะ
เราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะ ขออนุญาตดิ